แต่หลังรัฐประหารนี่คือเราเจอ เรียกว่าไม่ใช่แค่เราเรียกร้องความยุติธรรมไม่ได้เราเจอความอยุติธรรมเยอะเลยใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ คือพอเราจะทำกิจกรรมอะไรที่เกี่ยวกับเรียกร้องความยุติธรรมเนี่ย เราจะถูกต่อต้านจากทหารแม้กระทั่ง ดิฉันเคย โดนมากับตัวเองคือ เราไปเรียกร้องอ่ะเขาเรื่องลูกเราตายอะไรอย่างเงี้ยร้องตรงนั้นร้องตรงนี้ ตอนนั้นคุณประยุทธ์เขารัฐประหารใหม่ๆเขาเป็นนายก เขาออกสื่อเลยว่า อยากรู้ไหมอ่ะผมมารู้ดีว่าใครฆ่าคนในหกศพวัดปทุมเขาพูดคำนี้ออกมา ดิฉันก็เลยไปที่วัดปทุม แล้วก็เอาเสื้อทหารเป็นเสื้อยืดอะ ใส่กะละมังแล้วใส่แป๊บ ซัก จะซักกี่เที่ยวกี่เที่ยวถามว่ามันขาวไหม ก็ถามอะถามผู้สื่อข่าวข้างหน้าแล้วบอกว่าที่ดิฉันยกมาเนี่ยมันขาวป่ะ ให้เขาดูเลยว่าซักมันเนี่ยมันขาวไหมกับคำพูดของนายกณเวลานั้นน่ะมันขาวป่ะปรากฏว่า โดนทหารจับไปโรงพักค่ะ ทหารชี้เลย ให้ให้ให้ตำรวจจับดิฉันกับลูกชาย ไปโรงพัก ถามว่าดิฉันผิดอะไร ในกรณีที่ฉัน ต่อต้านคำพูดของนายกอะ ว่าคุณบอกคุณรู้ดีทำไมคุณตอนที่ตอนคุณบอกคุณรู้ดีอะแต่อีตอนที่เขาชี้มูลการตายในศาลทำไมคุณไม่ไปขึ้นด้วยเป็นพยานนะ
แหวนก็โดนสามปีหกเดือน
สามปีหกเดือนฝากขังเฉยๆค่ะ
ขนาดแค่ฝากขังอะนะ
จริงๆแล้ว แค่ฝากขังเฉยๆแค่ไม่ไม่ถอนตัวจากการเป็นพยานหกศพ ถ้าเราถอนตัวเราก็ไม่ไม่ติดเลยได้ตังค์ใช้ด้วย จริงๆแล้วเนี่ยการตายของประชาชนหกศพแล้วก็ไอการตายของเก้าสิบเก้าศพอะค่ะพี่มันเป็นการตายที่ผิดหลักสากล เป็นการตายที่ถูกยิงเข้าเส้นเลือดใหญ่เข้าอวัยวะสำคัญเป็นจุดตายเลยแต่ละศพเนี่ยถูกยิงตัดตัดต้นแขนเส้นเลือดใหญ่ต้นขาเส้นเลือดใหญ่กระเพาะอาหาร หลอดลมแล้วก็ก้านท้ายทอยนะคะ ประชาชนส่วนใหญ่จะจะโดนประมาณนั้นหมดเลยในหลักฐานที่เราเก็บมาเนี่ยแม้กระทั่งทหารเองนะคะทหารเองก็ถูกยิงเนี่ย ต้นเลือดต้นแขนเหมือนกันนะต้นแขนระเบิดต้นขาระเบิดเอ่อตัวระเบิด แล้วครอบครัวของทหารไม่อยากทราบเหรอคะว่าใครที่เป็นคนทำร้ายแล้วก็เป็นคนที่ยิง ลูกหลานของตัวเองสามีเอ่ยลูกเอ่ยพ่อตัวเองเอ่ยที่ถูกที่ถูกยิงตายนะไม่อยากทราบเหรอคะ ในความเป็นจริงที่เราได้พูดออกมาเราได้พูดไปตามเนื้อผ้า พูดไปตามหลักฐานที่เรามีไม่ได้ใส่ร้ายใครเลย เรามีการเจรจากับทหารที่อยู่บนรางรถไฟฟ้า บี ที เอส จริง เรามีการร้องขอจริงว่าอย่ายิงลงมาอย่ายิงหน่วยแพทย์อย่ายิงประชาชนที่นี่ไม่มีแกนนำ มีแค่ประชาชนคนแก่และเด็ก พยานเป็นพันคนที่อยู่ในวัดปทุมคืนนั้น นะคะหลวงพ่อเองท่านก็บิณฑบาตหลวงพ่อถาวรก็บิณฑบาตทั้งคืนเพื่อที่จะไม่ให้ทหารเนี่ยเข้ามายิงไม่ไม่ต้องเอ่อไม่ต้องการให้เกิดศึกนองเลือดในเขตอภัยทาน ซึ่งมันมีมากกว่ามันมีมันมีหกศพแล้วอยู่ในนั้น นะคะแล้วผู้บาดเจ็บอีกเป็นสิบคน กว่ารถแอมบูเลนซ์กว่ารถพยาบาลจะเข้ามารับผู้บาดเจ็บไปทำการรักษาได้เนี่ยก็ปาเข้าไปเกือบสี่ห้าทุ่ม นะคะในคืนของวันที่สิบเก้า
ท่ามกลาง สิ่งบำเรอ ความหวานปรนเปรอหวานดังน้ำทิพย์รื่นรม กลั่น มา จากความตรอมตรม ความร้าวระบมความขื่นขมของหมู่ชน ดื่มกิน หยาดเหงื่อมนุษย์ที่หลั่งไหลริน หยดเลือดแดงช้านที่สาดพื้นดินประดุจฟ้าฟ้าเป็นเจอโสภีประดับเปลวร้อนลามแห่งทะเลทราย ดูธรรมชาติขัดแย้งประหนึ่งขาวดำ ชีวา ที่สุขแสนหวานและคืนคมใจ งามในนภาเพียงใด คุณค่ายอมไร้เนื้อพื้นดินยากเข็น บน ความระกำลำเค็นใครเล่าจะเห็นสุขของคนชื่นชม ข้าขอ เปล่งคำสาบานไปกับสายลมจากพิทักษ์ชีวิตผู้ทุกข์ตรมจากลบล้างการกดขี่ระทมและต่อสู้ล้มอำนาจอธรรม ชีพนี้ จากอุทิศพลีเพื่อกอบกู้ธรรมจากจองล้างทรราชระยำให้โลกร่ำลือในวีรกรรมตราบชั่วฟ้าดินจากสิ้นมาลาย
แต่มาดูความจริงสิทหารมีทั้งปืน มีทุกอย่าง มีไม้กระบอง มีเสื้อเกราะ ประชาชนไปช่วยอะไรอ่ะ
ดื่มกิน หยาดเหงื่อมนุษย์ที่หลั่งไหลรินหยดเลือดแดงช้านที่สาดพื้นดินประดุจฟ้าฟ้าเป็นเจอโสภีประดับเปลวร้อนลามแห่งทะเลทราย
เรามาด้วยสันติจับมือกันได้
ดู ธรรมชาติขัดแย้งประหนึ่งขาวดำ
ค่อยๆพูดจากันได้
ชีวา
ตอนนั้นก็เขายิง
ที่สุขแสนหวานและคืนคมใจ
แบบบ้าคลั่งเลยไม่เขาบอกว่ากระสุนยางนี่มันไม่ใช่ฮะ ถ้ากระสุนยางนี่มันคงไม่เข้าข้างหัวผมนะครับ
งามในนภาเพียงใด คุณค่ายอมไร้เนื้อพื้นดินยากเข็น บน ความระกำลำเค็นใครเล่าจะเห็นสุขของคนชื่นชม ข้าขอ เปล่งคำสาบานไปกับสายลมจากพิทักษ์ชีวิตผู้ทุกข์ตรมจากลบล้างการกดขี่ระทมและต่อสู้ล้มอำนาจอธรรม ชีพนี้ จากอุทิศพลีเพื่อกอบกู้ธรรมจากจองล้างทรราชระยำให้โลกร่ำลือในวีรกรรมตราบชั่วฟ้าดินจากสิ้นมาลาย